ที่หลายคนในจังหวัดขอนแก่นกลัวและขยะในอดีตปลิกรูปลักกลุ่มจากหน้ามือเป็นหล้งมือในปัจจุบันโดยกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสมาชิกในกลุ่มของหัวหน้ากลุ่มพี่เปียป,ประดิษฐ์จรัสอสุชีวะด้วยการยึดหลักสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่มเหมือนเดิมแต่แป็นอาชีพที่สุจริตทุกวันนี้นี่จะถูกเช็คจะเช็คลกลุ่มตลอดว่าใครอยู่ใครไปคือจะไม่ให้คนนอกหรือคนที่มีรายสัตว์เขาตาม ถ้าเกิดความประพฤติหรือทําสิ่งแย่ๆเราจะตัดออกเลยแล้วเราจะไม่ให้สมาคมกับกลุ่มของเด็กทั่วไปที่ว่ามาฝึกหรือว่ามาทําก็ดีก็จะกลายเป็นพวกกลุ่มองค์กรทั่วไปอ,อย่างระบบมันนี่ถูกฝึกมาโดยโดยหัวหน้าังกรหัวหน้ามังกรนี้ถ้าฝึกออกไปแล้วอย่างในส่วนของอาชีพในช่าง,างต่างๆังกรพยักจะเป็นคนรับลูกต่อจะมีคน ปรับระบบว่าคนไหนผ่านนั่งงานตรงไหนแล้วก็จะดึงออกไปทํางานกลุ่มว่าที่มังกรดํารุ่นต่อไปที่กําลังฝึกกับพี่เปียกมีด้วยกันหลายคนแต่น้องๆที่ใกล้ชิดจะมีคิวนัดอ้นเฟิร์สและมีรุ่เด็กนอกกลุ่มแต่มีความสามารถด้านรับเหมาก่อสร้างเพราะจบวิศวรกรรมโยธาพี่เปียกจึงดึงรุดร่วมทํางานเพื่อแชรความรู้กับเพื่อนๆที่ทํางานด้วยกัน พราะคิวนัดอ้นเฟิร์สจะถนัดภาพปฏิบัติการรับเหมาก่อสร้างในขณะที่รุดจะถนัดด้านทฤษฎีการรับเหมาก่อสร้างพี่ชวนเขามันร่วมงานครับชวนมาร่วมงานเพราะผมเป็นนักศสืษาจบใหม่ตอนตอนแรกชวนน้องต่อไฟเป็นไหมอเก็บอกว่าเออนิดหน่อยผมก็เลยพี่ก็มารับมาส่งครับก็แบ่งหน้าที่กันครับอ พี่ก็ชี้แจงว่าเออเป็นอะไรทนานอะไรเกียก็สั่งแห่งทําให้รับผิดชอบในงานที่ได้แล้วมอบหมายน้องๆกลุ่มนี้พี่เปียกดึงมาช่วยและสร้างไรายได้ในโครงการคนขอนกันไม่ทอดทิ้งกันในบ้านที่น้องๆต้องช่วยกันซ่อมแซมและเรียนรู้การเป็นผู้ให้โอกาสแก่ผู้มีโอกาสน้อยในสังคมคือบ้านของยายอุไรคุยกาวัยห7สปีเจ้าของบ้านเลขที่20ท ภายในชุมชนสามเหลี่ยม้าเขตเทศบาลเนครขคอนคกันวินาทีที่ใหญ่อุไรเจอช่างที่จะมาซ่อมบ้านใหญ่กลั้นน้ำตาปลื้มปิติเกือบไม่อยู่จะทําให้พี่ <c oughs> ตื้นไฟ <c oughs> พี่หมดทังด้วย <c oughs> ไม่เป็นไรค่ะแม่แล้วพี่เลี้ยงมากี่ครั้งแล้วคะที่ที่ที่มาครั้งนี้ครัง้งที่สีแล้วค<า>รั้งที่สีนี่ทำเลย สามกลางสีกันงกลนสีแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นช่างมาวันนี้ดีใจวันนรกหนึ่งเราปูนมาก็ดีใจแต่ไปไม่อยู่บ้านไปตลาดก็ดีใจแล้วพูดพงมาก็หายไปไปเล่นทางนู้นเขาต้ตามจนคิดว่าจ็คิดว่ายังทำทางนู้นไม่เสร็จก็ปอบแต่ตัวเองไม่ได้พูดกับใครพูดกับตัวเอง ไปขายของก็เผืตัวเองไปที่ขายที่ดีไม่งั้นรีบปลอดภัยเจอมาเกือบทุกหมู่บ้านนะขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยพูดแต่คนเดียวครับเลี้ยงใจตัวเองไม่เล่นเนี่เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จให็นไต้องดีใจเพราะมันจะได้สบายใจเดี๋ยวแม่อย่าร้องไห้ไปเราตั่งก่อนเดี๋ยวที่เหลือเรจัดให้ดีใจไงเดี๋มาเราดีใจ นี่ถ้าสี่ห้าหมู่บ้านนี้พี่เย่อะไรนะแ,แต่อยากพูดแต่ช่างน่จะพูดขึ้นก่อนมันรู้ใจมันจะรู้ใจสมวันนะดใจหน้าต่างแล้วก็ประตูหลังบ้านแล้วก็แมวมันรอดมาได้มันเป็นดูเป็นไรอย่างเงี้ย น้องๆกลุ่มนี้จะมาทำงานประมาณ10นาฬิกาและจะเลิกงานประมาณ17นาฬิกาของทุกวันซึ่งพี่เปี๊ยกบอกว่าหากน้องมาทำงานเมื่อไหร่จะได้ข่าวแรงตามจำนวนชั่วโมงที่มาทำงานโดยต่อวันทำงาน8ชั่วโมงน้องๆจะได้ข่าวแรง300บาทและตลอดการทำงานจะมีพี่เปียกคอยดูแลน้องๆเพราะงานซ่อมแซมบ้านจะยากกว่างานก่อสร้างบ้านและบางครั้งน้องๆต้องการที่ปรึกษา วังเเออขึ้นเอาเลยเลยพี่นะฐพี่ณัใจเยน็นเดี๋ยวทั้งแผงที่เปียกเียดเสียทางเ่อมเอาเองเหมือนเดิมคนละรครคคละอันกันเลยนิดเดียวกันหน้าที่ขอยยางเออนี่อะเรียนก็สูงเนี่ย ความรอ,อบคอบเลยถ้าไปโดนเ่ยอ่างไอ้นั่นเขาแตกนี่ตายเลยไว้พีบหมาใีหมามีไหม,มและอีกบ้านหลังหนึ่งในเขกเทศบาลนครขอนแก่นที่มีพี่เปียกและกลุ่มน้องจะต้องเข้าไปซ่อมแซมคือบ้านของยายนวลจันทร์กองเกิดวัย59ปีและตาสมานกองเกิดวัย62ปีซึ่งตาสมานมีปัญหาขาอ่อนแรงทั้งสองข้างและต้องนั่งรถวิวแชร์พ่วงก,กับรถสล้อไปขายของ ทำให้ไม่สะดวกสบายเมื่อลงจากบ้านและเจอสภาพบ้านที่ช่วงฝนตกดินรอบบ้านจะแฉะทำให้ไปมาลำบากการรับเหมาซ่อมแซมครั้งนี้พี่เปียกได้รับงบประมาณ5,000บาทจากเทศบาลน,นครขอนกันและมีกำหนดเสร็จงานภายในหนึ่งวันทำให้พี่เปียกและบรรดาน,น้องๆจะต้องเร่งทำงานส่งแล้วไม้ส่งยังนับไม่ออก <พา S 1> อยู่ว่าส่งไม่เต็มไอ้คนเดียวานายนี้แล้ว ไปนี่ดีกาเรื่องกองๆไว้เลยรื่องดีไรอีกเอกเดี๋ยวพี่ต้องใหญ่พี่กองไปก่อนเลยวพี่จะไปดูทางปูนเพิ่มเดี๋ยวสามเดือนนี้ทั้งเดือนตีแบบอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่นหาไม้ยาวกว่านี้ไม้เสี้ยนแบบนี้เนี่ยที่ปูนมันผมหัวเนี่ยคไม่ตีด้านในไปหักไม้มาไม้มี แบบพื้มดีใจมีกำลังใจหลายที่วามาเห็นคือว่าจิได้ยูดีคือว่าจิได้ห้องน้ำห้องยังทางเที่ยวเนี่ยก็คือว่าแเพราะว่าฝนตกนี่มันเป็นติตุ่มนี่ดินมันเหนียวดินเหนียวทาราดเนี่ยก็คือว่าที่เที่ยวง่ายแล้วอย่างบ้านเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนาะก่อนที่ช่างจะมาเนี่ยคือเราอยู่กันยังไงช่างดูดูก็ะยูไปตั้งแต่ตั้มตามมีตามเกิดเพราะว่ามี นี่ยังไงกับ you, ยู่ไปยังสั้นนอกเหนือจากการสไร้างรายได้จากการทำงานแล้วเด็กกลุ่มนี้ยังได้เรียนรู้ถึงความสุขใจของการเป็นผู้ให้ให้โอกาสแก่คนยากไร้ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นรูปพี่เขามีความสามารถในเรื่องอซ่อมแซมรือก่อสร้างอะไรคือได้ทราบว่าคุณเปี้ยงเนี่ยคุณเปี้ยนเขาเนี่ยอเข้าจบการศึกษาในเรื่องด้านนี้พอสมควรฉะนั้นเราลองให้เขาทดลองว่าเราก็มีภารกิจ เกี่ยวกับคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันคือการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้แล้วก็ลงชักชวนเข้ามาว่า,ามาเป็นอาสาหมอันนี้ก็เป็นงานที่สำนักสวัสดิการช่วยสนับสนุนแล้วก็ดูเลยเป้าหมายที่ทํามาในปีเบ่าประมาณ5้าจ็ดเนี่ยคือทําไปแล้วห้าหลังคือเป้าหมายทั้งหมดของปีนี้สำนักสวัสดิการจะดำเนินการที่ยี่สิบห้าหลังห้าหลังนี้ผ่านตลอดนะพอ,อ,อก็ยังงงอยู่ มองอยู่ว่าเออนี่มันเป็นความถนัดของเขาจริงๆโดยเฉพาะของอคุณเปี้ยกเนี่ยเวลาแกเขียนแปลนเขียนประมาณราคาก็เหมือนมืออาชีพโดยตัวนัื้อแกก็สวยแล้วก็คิดวัสดุอุปกรณ์ได้ออกมาได้ได้เหมือนราคาในร้านนะ่ะะค่ะก็คิดว่าจะสนับสนุสน,นเข้าไปในส่วนของสังคมจริงกับน้องๆเน,น,นี่ยที่อยู่ทุกวนันนี้ท,ที่ทําทุกวันนี้ได้ คือแรงขับเคลื่อนที่มันสูงแล้วมันเร็วมากแล้วมันสามารถรับคน,น,น,นได้จํานวนเยอะๆนะี่ในการมาปรับม,มันเกิดจากเทศบายนะถ้าไม่มีหน่วยงานหลายๆห,หน่วยงานเข้ามาร่วมมือกันจะไม่เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยกําลังเงินของพี่โดยกําลังสติปัญญาของพี่พี่พี่คงทําได้แค่ปีหนึ่งสี่ห้าคนสองสามคนแค่นั้นแต่เมื่อทางนี้มีกําลังเขาสูงกว่า เราต้องยอมรับว,ว่าเทศบาลใจถุนมากเพราะมมีใครกล้าจับงานแบบนี้แต่หลังจากจับ,จบงานแบบนี้มาสี่ห้ปีเรารู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเราลดอาชญากรรมลงไปเยอะธรรมดาในพวกขอนแก่นในตอนคืนเกือบเช้าก็ดีริมมึงก็ดีป่านี้วิ่งไล่ป้นกันตีกันจนรู้สึกเลยว่าคดีต่างๆจะลดลง ไไมกปมพี่เปี๊ยกกำลังแบ่งหน้าที่ของน้องๆแต่ละคนที่ต้องรับผิดชอบในงานบุญซึ่งงานบุญในความหมายของกลุ่มมังกรดําจะแตกต่างจากงานรับเหมาก่อสร้างทั่วไปเป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและไม่ได้งบประมาณหรือเงินจากการรับเหมาเป็นงานที่ต้องใช้ใจล้วนๆในการทำ เช่นงานนี้การร่วมแรงร่วมใจสร้างศูนย์การเรียนรู้เด็กชายขอบที่ฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของเทศบานลนครขอนแก่นซึ่งอยู่ในชุมชนโนนทันแต่บรรดาน้องๆต้องกินต้องใช้ทุกวันพี่เปียกจึงควักเงินส่วนตัวมาจ่ายค่าแรงให้กับน้องๆดันงนั้นน้องๆในกลุ่มจะรู้กันว่าหากวันใดมีงานบุญจะได้ค่าแรงวันละ100บาท จะกลายเป็นลักษณะท,ที่ว่าอยู่กันแบบเหมือนครอบครัวในการฝึกน้องทำงานนะไม่ใช่ระบบธุรกิจย้อนกลับในอดีตพื้นที่แปลงเกษตรพื้นนี้เทศบา,นาลนครขอนแก่นมอบพื้นแห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรเพื่อสร้างอาชีพแก่กลุ่มเด็กชายขอบซึ่งหมายถึงเด็กนอกระบบการศึกษาเด็กเร่ร่อนเด็กมีปัญหาและเด็กยากจนและกลุ่มมังกรดำเป็นผู้บุกเบิกพื้นที่แปลงเกษตรพื้นนี้ และปัจจุบันกลุ่มลงแตกรับช่วงต่อดูแลแปลงกเกษตรพื้นนี้และปลูกพืชผ,ผลทางการ,กรเกษตรหลายชนิดเพื่อต่อยอดสอร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่มพี่มหาอังคารชัยสุวรรณครูอาสาสอนเด็กเปรรอนสำนักงานการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นเป็นการหลักสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมอาชีพและการศึกษาของกลุ่มเด็กชายขอบบอกเล่าถึงความรู้สึกหลังได้มาคลุกคลีและทำกิจกรรมกับเด็กกลุ่มนี้มามากกว่า5ปี ที่ก็จะท,ท่องเสมอว่าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือเมื่อเป้าหมายเราคือเด็กพูดง่ายๆเด็กกลุ่มที่เป็นปัญหาสังคมเด็กแก๊งเด็กแว้นเด็กพวกนี้ถ้าเราอยากเข้าถึงเขาเราต้องไปเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับเขาแต่วิธีที่ดีที่สุดมันต้องมาจากฐานฐานใจเราด้วยนะจริงใจที่จะทำ จริงใจที่จะเข้าหาเขาไม่ใช่เพื่อผลงานได้สัมผัสว่าเด็กกลุ่มเนี้ไม่ธรรมดาถึงบุคลิกภายนอกถ้าดูผิวเผินก็น่ากลัวมีไม่กล้าเข้าใกล้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเข้าไปจริงๆเนี่ยสมองของเขายังดีนะสมองดีโครงสร้างร่างกายพร้อมเดี๋ยวอย่าเพิ่งนอ้นั่นอันนั้นสุดยยา<ๆ>เดี๋ยวยกกลับยังเนี่ย ไยังไยมไหอยู่ยัง่พิ่งดึงไดยังผมดึงไว้นี้มันเลยไม่ไปอ๋ออย่าพุดึเอา,ข,อาขันไปเรื่อยๆนิยามของยอดคนเนี่ยคำว่ายอดคนไม่ว่าสถานการณ์อ,อะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะยิ้มรับมันแล้วเราแก้ไขมันมีสติแล้วก็ความหมายคือต้องเป็นประโยชน์กับสังคมด้วยคำว่ายอดคนนี้มันเป็นทุกอย่างหมายถึง คนธรรมดาทั่วไปก็ถือว่าเก่งแล้วในบางกลุ่มแต่เราต้องเป็นยอดกันน้งคือต้องเป็นสุดยอดของยอดไม่ไม่จำเป็นต้องรวยมหาศาลหรือจนมาอย่างไหนขอให้เป็นคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีสติและแข็งแกร่งคือเป้าหมายสุดท้ายของของพี่จริงๆนะต้องส่งเขากลับสู่ครอบครัวเพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มันเป็นถาวรของเขานั่นแหละคือ ครอบครัวตัวจริงของเขาแต่ก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวมังกรจะเป็นครอบครัวหลอกๆฟอ,องฟอมอะไรไม่ใช่เลยแต่มันเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวเสริมและครอบครัวเขาจริงๆก็เป็นครอบครัวหนึ่งของครอบครัวมังกรมันสนวกกันพอดีพี่เปียกประดิษฐ์จรัดอสุชีวะหัวหน้ากลุ่มมังกรดำบอกว่าก้าวต่อไปของกลุ่มมังกรดำยังคงฝึกฝนว่าที่มังกรดำรุ่นใหม่ต่อไปเพื่อให้เป็นยอดคนก้าวออกจากปมชีวิตที่มืดมน นอกจากนั้นยังนำจุดแข็งของกลุ่มคือสมาชิกที่แข็งแกร่งอดทนสภาพร่างกายพร้อมทำประโยชน์มาช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าในสังคมด้วยความสามารถที่สมาชิกในกลุ่มมีอยู่และนี่คือเป้าหมายของกลุ่มมังกรดำที่เลือกเดินและทํานับต่อจากนี้พิรพัฒน์รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพสิกรีเกิดมงคลทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน